กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการต้องฝากไฮเอ็นนะคะ จะบอกคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
ว่าใครที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณดำคล้ำกระดำกระด่างริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
รวมทั้งแบบว่ามีกระด่างดำอย่างนี้ไม่ต้องกลุ้มใจค่ะงานนี้นะคะ เรามีปัญหาแล้วเราก็สามารถแก้ได้ รวมทั้งระบบภายในคุณผู้หญิงถ้าหากว่าไม่ดีเนี่ยงานนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุขภาพดีขึ้นดีทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเจอกับคุณลีน่านะคะมิสลีโอเกิร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลีน่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ลีน่าเฉยๆนะไม่ต้องมีคำตอบ
<laughs> เดี๋ยวจะไปกันใหญ่เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
คุณลีน่าค่ะเมื่อกี้ใหม่พูดไปว่าขาวนะคะกระดำกระด่างนะคะ รวมทั้งระบบภายในดี
ใช่ค่ะ
มันดีครบวงจรขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงอย่างที่น้องใหม่พูดจริงไหม
คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนกำลังแบบว่างงว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเรียกว่าครบสูตรแบบนี้
ครอบจักรวาลขนาดนี้
ครอบจักรวาลตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าตั้งแต่เรื่องของภายในสู่ภายนอกทั้งรวมถึงผิวพรรณหน้าตาของเราทุกอย่างสัดส่วนทุกอย่างเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของเรียกว่า
โอ๊ย
ดูแลทั้งผิวพรรณดูแลทั้งเรียกว่าระบบภายในของผู้หญิงด้วย
ค่ะ
รวมถึงนะคะเรียกว่าการที่เหมือนเป็นการเพิ่มฮอร์โมนเขาเรียกยังไงเหมือนเวลาที่
ทำให้ฮอร์ปรับเขาเรียกว่าปรับฮอร์โมนปรับสมดุล่ให้ร่างกายเราแบบ
ใช คือเหมือนแบบว่าอย่างลีน่าเนี่ยเป็นคนที่หุ่นแบบตรงๆหุ่นแบบก็หุ่น
ค่ะ
ไม่มี curve
เหมือนเด็กไม่มี curve ไม่มี
อ่า
curve เลยนะคะแต่ว่าพอเราได้ทานอะไรที่มันเป็นแบบว่าช่วยในเรื่องของการบำรุงผู้หญิงแบบนี้มันก็ทำให้เรามี
กระตุ้น
curve มากยิ่งขึ้นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่ามี
อืม
curve อย่างเดียวคือมันช่วยในการเผาผลาญด้วย
ค่ะอ๋อเหรอ
รวมไปถึงในเรื่องของการลดความอ้วนด้วย
อันนี้นี่คือจากตอนที่ประกวดเหรอคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นคือยังเห็นไหม
มีปัญหาเรื่องอะไร
คือหุ่นนี้น่ายังเป็นแบบว่า
มันไม่เป็นสัดส่วนใช่ไหม
ยังเป็นแบบยังเอวยังไม่นิดเดียวเอวข้อนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออนางลำตัวตรงเออนางเป็นคนลำตัวตรง
จะเป็นแบบหุ่นแบบเด็กๆอะไรอย่าง
พูด
เออ
เงี้ยค่ะแต่ว่า
ง่ายๆว่าพอทานตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหุ่นเป็นสัดส่วนมีเชฟมากขึ้นอกเอวสะโพก
ใช่ ใช่ มีความเป็นผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น
คือส่วนไหนที่มันควรจะโค้งมันก็โค้งให้ส่วนไหนที่มันจะไปดันให้มันผายออกมันก็ผายออกให้
ใช่ ใช่ แล้วส่วนไหนที่มันควรจะแบบว่าเพเยอออกมาอะไรแบบเนี้ยให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้น
เออ อวดสายตาประชาชน
ก็มีมาให้อะไรแบบนี้
เล ย
มันทำให้
โดยไม่ใช้ศัลยกรรมเลย
ไม่ต้องศัลยกรรม
ไฮโซโก้เก๋ไหมคุณผู้ชม
พูดง่ายๆว่ามันทำให้หน้าอกของเราอวบอิ่มขึ้น
ใช่ค่ะใช่
นะคะอ่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คือ probioherb นั่นเองนะคะซึ่งจะบอกว่าที่ลีน่าพูดอยู่ว่ามันช่วยเรื่องผิวพรรณมันช่วยเรื่องทั้งบำรุงผิวหน้าของเราหน้าของเราดูกระจ่างใสขึ้นฝ้ากระที่แบบว่าเกิดจากฮอร์โมนต่างๆก็ลดลง
อ่า ค่ะ
รวมถึงนะคะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญหุ่นของเราด้วยแล้วก็ระบบภายในทั้งหมดนี้เนี่ยคือคุณถ้าสมมติว่าคุณจะต้องไปทานแบบนี้คุณก็คงทานอาหารเสริมประมาณ10กว่าเม็ด
10 กว่าตัว
ไม่ได้อันตรายอันตราย
10 กว่าตัวเลยเยอะมากวันหนึงก็คงทานเป็นแบบเป็นกำแบบนี้
โอ้ย พี่ทานมาประมาณเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อุ๊ยมันทรมานมากและ
ทั้งต่อตับต่อไตไม่ดี
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งบางคนแบบว่าไม่ชอบทานยาเม็ดแบบนี้แต่วันนี้มันมาในรูปแบบว่าเป็นแบบน้ำไม่มันเป็นแบบน้ำ
ค่ะ มันไม่ได้เป็นเม็ดเหรอ เป็นขวดแบบนี้ก็จริงแต่ว่าเป็นในรูปของการดื่ม
ใช่ค่ะซึ่งไม่ใช่ให้เราดื่มวันละขวดนะแต่ให้เราดื่มแค่วันละ20ซีซีก็คือประมาณ
เป็นน้ำ อ่ะ ไม่น้อยนะ
ประมาณ1เป๊ก
ไม่เอ้ยเป๊กเลยเหรอหนึ่งแก้วก็พอหนึ่งแก้วเล็กๆ
สั้นๆเล็กๆแบบนี้ ใช่ หนึ่งแก้วเล็กๆอย่างนี้เออ
แก้วเป๊กเหรอ
เออ
แก้วเป๊กใช่ไหมสุดท้ายก็ต้องแก้วเป๊กอยู่ดี
แก้วเป๊ก แก้วโค้งแก้วเป๊กหน่อยนึง
เออเขาจะมีแก้วแถมให้ด้วยอย่างเงี้ย
คือกินอึกนึงอ่ะ
พูดง่ายๆว่าแก้วยาค่ะแก้วยามันจะมีซีซีบอก
ใช่ ใช่
หนึ่งอึกหนึ่งอึกจบข่าวรู้
อยู่
ใช่คือขวดหนึ่งเนี่ยทานได้ประมาณครึ่งเดือน
เรื่อง เดี๋ยวก่อนหนึ่งขวดคือวันละอึก
ใช่วันละอึกแค่
วันละอึกเดียวก่อนนอน
ก่อนนอน
แค่นั้นเอง
แค่นั้นแค่นั้น
มันมีรสชาติหรือมีกลิ่นยังไงบ้างบางคนกลัวว่าคำว่าสมุนไพรหรือ
คือ
herb เนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม
ใช่ ถ้าสมมุติพูดว่าหุยบำรุงร่างกายภายในนู่นนี่ทุกคนจะบอกหุยมันจะต้องแบบขมเป็นสมุนไพรนู่นนี่
เออ
ในเนี้ยนะคะคือเป็นสมุนไพรที่รวมกว่า60ชนิด
ค่ะ
แต่ว่าคือที่บอกว่าเป็น probioherb ก็คือเป็นโปรไบโอติกคือเรียกว่าเป็นสารจุลินทรีย์
อ่า
นะคะเรียกก็คือเหมือนแบบเป็นจุลินทรีย์ในนี้มันไม่ใช่เป็นน้ำสกัดที่เป็นสมุนไพรอย่างเดียวแต่เป็นจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ร่างกายมันก็เลย
ค่ะ ย่อย ย่อยเรา
ทำหน้าที่เหมือนเราทานสิ่งมีชีวิตเข้าไปอ่ะ
เหมือนเป็นจุลินทรีย์สดอย่างนี้เลยเหรอครับ
อ่า อ่า
ใช่ คือเขามีการเปรียบเทียบเลยนะคะว่าทานอันเนี้ย1 20ซีซีเนี่ยเทียบเท่ากับทานเรียกว่าไงนมเปรี้ยวหรืออะไรเงี้ยประมาณ 1,000 กล่อง
อ๋อ มันก็ทำให้เราย่อยสลายแบคทีเรียต่างๆด้วยจุลินทรีย์
ใช่มันก็เลยทำให้เราดีท็อกทุกอย่างออกไปด้วย
เมื่อกี้เห็นภาพที่ขึ้นเป็นพวกสมุนไพรต่างๆมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมีอะไร
ใช่ค่ะ
เออตัวยาอะไรหลัก
ส่วนผสมเอาแบบคร่าวๆนะคะ
เออ
ก็จะมีทั้งพญาช้างเผือกว่านชักมดลูก อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของระบบภายในผู้หญิงรู้อยู่แล้วนะคะ
อ่า
รวมถึงนะคะมันก็จะมีทั้งขมิ้นอ่อนนะคะ มีทั้งเรียกว่า
ค่ะ
ๆขมิ้นเผาผลาญโอ้พริกเผาช่วย
พริกไทยดำใช
เผาผล
เผาผลาญ
่มีชาเขียวด้วยนะคะ
าญ
แล้วก็ยังมีไปรวมไปถึงที่เป็นแบบว่าถ้าช่วยถึงให้เรียกว่ายังไงให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นก็มีกีวีด้วย
อ๋อ
ซึ่งมันจะทำให้รสชาติของน้ำเนี่ยรสชาติของที่เราทานเข้าไปเนี่ยไม่ได้ขมเหมือนอย่างที่เราคิดไว้
สดชื่น อ่า
รวมไปถึงนะคะน่าต้องบอกก่อนนิดนึงว่าในนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ใช่ว่าใครอยากจะจับมาเป็นเจ้าของก็ไม่ได้ คืออันเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของและคนที่เป็นคนคิดค้นและคนที่เป็นคนผลิตเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เป็นนักวิจัย
ก็พูดง่ายๆว่ามีมาตรฐานและปลอดภัยอย่างเป็นทางการอันนี้คือผลงานวิจัยโดยดรคนนี้ก็แล้วกันนะคะ
ปลอดภัย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่จบปริญญาเอกจากญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยสมุนไพรโดยตรง
โอ้ยเชื่อถือได้แน่นอน
ใช
เออยอ่ม
เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าสมุนไพรต่างๆที่เอามาเป็นส่วนผสมไม่อันตราย
ไม่อันตราย
เขาดึงแต่ตัวดีๆตัวเด่นๆมาเลยเพราะฉะนั้นมัน่รวมอยู่ในแพ็กเกจนี้เพราะฉะนั้นมันเลยสามารถทำทุกอย่างทุกหน้าที่เลย
ใช ใช่ค่ะแล้ว ใช่ แล้วคือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เป็นสมุนไพรอย่างเดียวที่น่าบอกว่าเป็นจุลินทรีย์คือเขาก็ดึงจุลินทรีย์ที่เรียกว่าดีที่สุด
อ่า อ่า
ดีที่สุดอะของเขาเรียกอะไรในโลก3ชนิดมารวมอยู่ในนี้ด้วย
อ่า
โอ้